กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการอบอุ่นร่างกายกันครับ การอบอุ่นร่างกายหมายถึงกิจกรรมที่ทำเบาๆในจังหวะช้าๆ อาจมีตั้งแต่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การย้ำอยู่กับที่เบาๆ การอบอุ่นร่างกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่นะครับผม ซึ่งมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ 1. ยืนบริหารเอว 2. ยืนบริหารข้อเท้า 1. ยืนบริหารเอว ยืนแยกเท้า มือเท้าเอว แล้วหมุนเอวไปมา หมุนไปทางด้านขวา และหมุนไปทางด้านซ้าย สลับกันไปมา
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกการยืนบริหารเอวนะครับท่าที่1นะครับเรามาดูวิธีการปฏิบัติครับ ให้นักเรียนยืนจับเอวนะครับ ยืนจับเอว แล้วหมุนเอวไปทางด้านขวานะครับ ครับ 1 2 3 4 5ทีนี้หมุนกลับมาทางด้านซ้ายนะครับผม 1 2 3 4 5โอเคครับสำหรับท่าที่1เสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมท่ายืนบริหารเอวครับผม
2. ยืนบริหารข้อเท้า ยืนแยกเท้า มือเท้าเอว เหยียดไปเท้าขวา ให้หมุนข้อเท้าขวาไปมา จากนั้นสลับทำเท้าซ้ายบ้าง ซึ่งมีวิธีการปฏิบัติจากคุณครูหากนักเรียนไม่เข้าใจสามารถรับชมได้เลยนะครับผม
สำหรับท่าที่2นะครับท่าที่2ที่นักเรียนต้องฝึกปฏิบัติคือยืนบริหารข้อเท้านะครับการยืนบริหารข้อเท้า ให้นักเรียนจับเอว ให้นักเรียนจับเอว แล้วให้ยกเท้าขวา ขึ้นมา แล้วก็หมุนไปข้อเท้าขวานะครับ10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ยกเท้าซ้ายขึ้นมานะครับ ยกปลายเท้าซ้ายขึ้นมาแล้วก็หมุน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคครับสำหรับท่าที่2การ ยืนบริหารข้อเท้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม
งานวิชาพละศึกษาให้นักเรียนฝึกปฏิบัติยืนบริหารเอว10 ครั้ง และยืนบริหารข้อเท้า10 ครั้ง แล้วให้ถ่ายคลิปการปฏิบัติส่งครู